กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links นะครับ วันนี้จะมาแนะนำ deck เริ่มต้นสำหรับผู้เริ่มเล่นใหม่นะครับ โดยหลักๆแล้วนะครับผมหลายๆท่านเนี่ยเพิ่งจะมาเริ่มเล่นเกมเนี่ยกำลังสงสัยว่าเราควรจะจัด deck อะไรใช่ไหมผมขอแนะนำ deck นี้เลยครับรับรองว่าปีเพชรใช้เพชรตายตัวแน่นอนครับผมไม่มีมากกว่านี้เลยนะครับผมนั่นก็คือ deck ที่มาจาก starter ครับโดยหลักๆแล้วครับผมเราจะเปิดนะครับผมมาที่ร้านค้านะครับผมและมาที่หมวดของ deck ตรงนี้นะครับจากนั้นทำการซื้อ deck Stardust Dragon หนึ่งกล่องครับผมราคา หนึ่งพัน เพชรนะครับ อ่าราคา หนึ่งพัน เพชรนะกล่องถัดมาครับผมก็จะซื้อกล่องของ Red Demon ครับผม ราคา หนึ่งพัน เพชรเช่นเดียวกันนะครับ ถัดมาครับผม Master of Chaos ครับซื้อมาหนึ่งกล่องนะครับผมราคา หนึ่งพัน เพชรครับ Master of Chaos นะครับอีกหนึ่งกล่องนะถัดมาครับผม Return of Red Eye ครับซื้อมาอีกหนึ่งกล่องครับผมราคาห้าร้อยเพชรครับ และก็อีกกล่องหนึ่งครับผมนั่นก็คือ Neo Fusion ครับราคา หนึ่งพัน เพชรครับพูดง่ายคือ deck ที่ผมจะแนะนำราคาตายตัวเลยครับผมก็คือ สี่พันห้าร้อย เพชรนะครับ สี่พันห้าร้อย เพชรตรงส่วนนี้หาไม่ยากนะทำการ up level ตัวละครตัวละครเราเก็บเก็บแป๊บๆนึงครับผมเดี๋ยวเราก็ได้ครบแล้วพอเราได้ทั้งหมดครับผมเปิดกล่องมาเรียบร้อยทั้งหมดห้ากล่องเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะเอาการ์ดในห้ากล่องนั้นมารวมกันเป็น deck นี้ครับ deck นี้ชื่อว่า Full Power What the Fuck Deck แล้วกันนะครับผมขอตั้งงี้เลยแล้วกันนะคือมันเป็น deck ที่มาจากการเอา starter ครับผมทั้งหมดห้ากล่องมารวมกันนะครับโดยเราจะเล่นคู่กับ skill Shooting Star Road ครับผมของ ยู เซ skill นี้จะสามารถทำงานได้ครับผมก็คือ เราต้องมี monster ชื่อ Junk หรือชื่อ Synchro นะครับผมรวมกันนะใน deck นะผม main deck ของเราเนี่ยรวมกันแปดใบครับอ่ะเรามาดูซิมีแปดใบไหมหนึ่งใบครับผม Quick Draw Junk Synchro สองนะครับผมสาม Junk Vortex สี่อ่ะสามนะครับสี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับผมโอเคมีครบแปดใบนะอันนี้คือเงื่อนไขนะครับผมในการจัดนะถัดมาครับผม Extra Deck ต้องมีการ์ดที่ชื่อตัว Junk หรือ Stardust รวมกันรวมกันให้ได้สี่ใบครับผมก็จะมีในส่วนของอ่า Stardust Dragon นะครับผม Junk Berserker นะครับผมแล้วก็ Junk Warrior รวมกันทั้งหมดสี่ใบนะครับผมอ่ารวมกันครบนะครับอันนี้คือเงื่อนไขนะครับเงื่อนไขคือพอเราพอเราใส่การ์ดครบเนี่ยตอนเริ่มเกมครับผมมันจะมีการ์ดที่ชื่อว่า Junk Convertage ครับผมอยู่ในสุสานตั้งแต่เริ่มต้นเกมนะครับ และถ้าเกิดพอเราควบคุม monster ชื่อ Stardust อยู่ในสนามเมื่อไหร่เราสามารถเรียกอ่า Formula Synchro นะครับผมจากนอก deck เลยครับผมเอามาจากนอก deck มาเลยนะครับผม Formula Synchro นะครับผมเรียกการ์ดใบนี้จากนอก Extra Deck เลยเข้ามาในสนามได้ทันทีนะทำให้เราสามารถจะอัญเชิญครับผมตัวของ Shooting Star Dragon เข้ามาในสนามได้เลยนะครับ Shooting Star Dragon เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในการ์ดที่ถือว่าโหดมากอีกใบหนึ่งครับการ์ดใบนี้ก็เป็นการ์ดแจกฟรีเช่นเดียวกันนะครับใครเข้ามาปุ๊บเนี่ย login ยู เซ ครับผมเราก็จะได้ skill พร้อมกับอ่า skill Shooting Star Road นะครับผมกับตัวของ ยู เซ นะครับแล้วก็การ์ด Shooting Star Dragon มาเพิ่มเลยครับ ยังไงก็อย่าลืมไปปลดล็อกยูเซมาด้วยนะครับนะ skill นี้ก็จะได้มาทันทีครับผมเมื่อเรามียูเซเราก็เอา skill นี้ให้ยูเซใช้เลยนะครับอ่าแล้วก็การ์ดใบนี้ก็แจกฟรีอยู่แล้วการ์ดโหดๆแจกฟรีนะครับ โดยหลักๆความสามารถการ์ดใบนี้ก็คือหนึ่ง turn เนี่ยเราสามารถเปิด top deck ห้าใบจากนั้นการ์ดใบนี้ครับผมจะสามารถสั่งโจมตีได้เท่ากับ monster tuner ที่เราเปิดเจอนะครับผมในการเปิดด้วยผลของเอฟเฟกต์นี้นะในหนึ่ง turn ครับผม turn ของใครก็ได้ครับผมหากมีเอฟเฟกต์การ์ดอะไรก็ตามที่มีการทำลายการ์ดในสนามเราสามารถสั่ง cancel effect นั้นได้เลยนะครับและเมื่อฝ่ายตรงข้ามมีการสั่งโจมตีมาเราสามารถรีมูฟการ์ดใบนี้ออกจากสนามจากนั้น cancel การโจมตีฝ่ายตรงข้ามได้หนึ่งครั้งนะครับและการ์ดใบนี้จะกลับมาเข้าในสนามหลังจากจบ turn ด้วยผลของความสามารถที่เรา cancel ไปนะโอเคมันก็พูดง่ายก็คือมันเป็นการ์ดที่เก่งมากเลยนะครับมันก็แพ้แค่รีมูฟกระดีขึ้นมือเท่านั้นเองนะครับ โอเคถัดมานะครับผม เราก็ อ่ามีการ์ดครับผมหลายๆใบนะครับผมมารวมกันนะอย่างแรกเลยครับผมก็คือมี concept ของ Red Eye Deck ครับผมอยู่ในนะฮะ Red Eye Essence ครับผมตัวส่วนนี้เป็นการ์ดที่สามารถแจกฟรีครับผมตัว เอ เอส อาร์ ตรงส่วนนี้ซึ่งทำให้ combo ของเราต่อ combo ในส่วนของ Red Eye Fusion นะครับและ deck นี้ก็มีนักรบสูงมากพอนะรวมถึง Junk Warrior ครับผมขึ้นมาได้หรือ Neos ก็ได้ทั้งนั้นเป็นนักรบทั้งนั้นนะครับดังนั้นไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับและเช่นเดียวกันครับผม Buster Mode ครับผมนะเราก็สามารถเป็น monster ซินอ่า Synchro ครับผมที่ทำให้เราสามารถอัญเชิญ Synchro แปดดาวเรียก Stardust ได้ง่ายมากนะครับซึ่งเราก็จะใส่การ์ดครับผมของสายอ่า Buster Mode ครับผมเข้ามาด้วยนะครับผมสามใบนะครับนะการ์ดใบนี้ก็คือเมื่อเราเป็นสนามปุ๊บเนี่ยแต่ปกติใบพิเศษก็ตามสามารถเอาการ์ดที่เกี่ยวกับ Buster Mode ครับผมจากใน deck ขึ้นมือได้นะครับและเมื่อเราโชว์ Buster Mode นะครับผมจากบนมือซึ่งเราก็ search มาอยู่แล้วล่ะนะ search มานะครับผมเราก็จะทำการดึงการ์ด monster ครับผมตัว Beast ตัวนี้ครับผมเข้ามาในสนามและเปลี่ยนการทำการเปลี่ยนเลเวลครับผมเพิ่มขึ้นตามจำนวนเลเวลที่เราเลือกนะดังนั้นเมื่อเราเลือกการ์ดใบนี้ปุ๊บเราก็ทำการดึงการ์ดใบนี้จากใน deck ขึ้นมือและก็ทิ้งนะครับผมอ่า Assault Beast ตรงนี้นะครับผมเอา Buster Mode ขึ้นมือครับผมและโชว์ Buster Mode นะครับและดึงการ์ด Abyss Beast ครับผมไอ Assault Beast ตรงเนี้ยเข้ามาในสนามอีกรอบนึงนะครับผมและทำการเลือกเลขสาม สามบวกสี่ก็เท่าเจ็ดนะครับผมเจ็ดบวกหนึ่งก็แปดดังนั้นก็สามารถเรียก Stardust นะครับได้ทันทีและต่อด้วย skill ครับผม Shooting Star Road ครับผมเรียก Formula Synchro เข้ามาและอัญเชิญในส่วนของ Shooting Star Dragon ได้ทันทีนะครับหรือจะเป็น combo ในส่วนของ Junk Synchro ครับผมที่ลงมาปุ๊บเนี่ยก็ดึงการ์ด Junk Convertage ครับผมเข้ามาในสนามและอัญเชิญเป็นส่วนของ Junk Warrior ครับผมและเมื่อ Junk Warrior เข้ามาในสนามปุ๊บได้ผลจากการอัน Synchro เรียก Junk Convertage เราก็สามารถเรียกในส่วนของ Junk Synchro ครับผมในสารเมื่อกี้เข้ามาในสนามอีกทีหนึ่งนะครับผมสามบวกห้าก็จะเท่าแปดนะครับผมเรียก Stardust ได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็คือมุก combo ทั่วไปนะในส่วนของสาย Synchro ครับผมสายฟิวชั่นเราจะมีในส่วนของ Red Eye นะครับผมกับ Neos Fusion ซึ่งเป็นการ์ดที่เปิดเกมได้ดีมากๆตัว Neos ก็เป็นการ์ดที่ต้องฆ่าสองทีนะครับผมเพราะว่า Neos Fusion เนี่ยก็ทำให้ตัวของ Neos เนี่ยทนการถูกทำลายได้หนึ่งทีนะครับดังนั้นเนี่ยก็พุ่งตรงว่าช่วยได้เยอะเลยและถัดมาครับผมตัว Red Eye Fusion ครับผมก็เป็นการ์ดฟิวชั่นที่ฟิวชั่นง่ายนะครับ โดย monster ที่ลงมาเนี่ยก็มีพลังโจมตีถึง สองพันแปดร้อย นะครับผมและมีความสามารถเมื่อมีการ์ดสวมใส่เนี่ยก็สามารถจะถอดการ์ดสวมใส่เพื่อ cancel target เป้าหมายได้หนึ่งที เป็นการ์ดที่เอาไว้ต่อกรครับผมพวก target ได้ดีมากนะครับ อ่ะหลักๆก็จะมีประมาณเท่านี้นะ การ์ดอาจจะดูกระจัดกระจายนิดนึงแต่รับประกันได้เลยว่าเล่นง่ายนะครับผมและ combo นี้ไม่ขาดมือเลยนะผมเล่นมา สี่ห้า ตาเนี่ยยอมรับว่าไม่มีตาไหนที่เริ่มต้นมือไม่สามารถเล่นได้เลยนะเล่นได้ทุกตาเลยนะครับอ่ะมาดูกันดีกว่านะครับว่า deck นี้เล่นยังไงบ้างนะครับหลายๆท่านอาจจะดูมึนๆนะครับเอ๊ะมันเล่นยังไงว่าการ์ดมันดูมั่วๆนะครับอ่ะมาดูเลยครับ สี่พันห้าร้อย เพชรนะครับผมตุ้มเดียวจัด deck โหดๆได้หนึ่ง deck เลยนะ จัดง่ายครับผมจัดง่ายมากนะ อ่ะโอเคนะครับ อ่าเริ่มต้นเห็นไหมครับผมก็จะมีการ์ดเริ่มต้นมานะถ้าเทียบกับสายแบบทั่วไปทั่วไปนะครับผม deck นี้จัดง่ายกว่าเยอะเลยนะเห็นมันลงมาปุ๊บครับผมอัญเชิญนะครับผม Junk Warrior ครับผมและก็ดึง Junk Synchro ครับผมจากในสุสานครับผมเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับ แปะนะครับและทำการอัญเชิญ Synchro ครับผมเรียก Stardust ครับจากนั้นอัญเชิญ Formula ครับ และอัญเชิญเลยครับผม Shooting Star Rose ครับไอ Shooting Star Dragon นะครับ อ่าจากนั้นก็เปิด top deck ครับ เนื่องจาก deck เราเนี่ยมีความสามารถในการ search ทิ้งเยอะมากนะดังนั้นสังเกตเลยว่าแป๊บเดียวการ์ดในกองเราก็หายไปแล้วนะครับ อ่าครับผมเปิดได้หนึ่งทีนะ จั่วขึ้นมาครับลงมานะครับผมทิ้งการ์ดหนึ่งใบนะครับฝ่ายตรงข้ามเอาโซ่มาล็อกเรานะ อ่าเอา Red-Eyes Fusion นะครับผมขึ้นมือครับจากนั้นทิ้งการ์ด search ครับผมอัดเซาโบดครับผมขึ้นมือนะครับจากนั้นต่อด้วย Neon Fusion ครับผมถมสุสานเห็นไหมครับ turn เดียวหายไปละห้าใบนะครับผมถ้าเกิดผมเปิด top deck เนี่ยรับประกันว่างานนี้ Shooting Star ของเราเนี่ยตีได้เพียบเลยแหละนะ ลงไปครับผมเปลี่ยนเป็น Red-Eyes Fusion นะครับ ตีเข้าไปครับแล้วตีทีนึงครับผมก็เอา Red-Eyes Fusion มาแปะต่อตั้งเข้าไปนะครับ ก็เป็น deck ที่รวบรวม concept ของ starter แต่ละ deck ครับผมเอามาใช้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ จัดมาเฉพาะเอาแต่เนื้อเนื้อทั้งนั้นเลยนะจาก starter deck ของแต่ละ deck ครับผมและเอามารวมกันครับดังนั้น deck นี้เลยปึ่งเป็น deck ที่เริ่มต้นที่เก่งมากเลยนะและก็ จัดง่ายครับผมและมือก็ไม่เน่าด้วยนะครับผลจากการเริ่มต้นสังเกตเลยว่าเริ่มต้นมาเนี่ยผมต้องมีมุกอะไรมุกหนึ่งให้เล่นตลอดนะก็ใส่สักห้ามุกใน deck ครับมันก็ต้องมีสักมุก combo หนึ่งติดขึ้นมาบนมือแน่นอนนะครับไอ้แม่เริ่มมาก็มี Red-Eye แล้วเห็นไหม Noble Knight ครับ จั่วขึ้นมานะครับ อ่าเห็นไหมมันต้องมีอะไรให้เล่นสักอย่าง combo นึงแหละครับ ตีครับสวมขึ้นมา จั่วการ์ดครับอันนี้มือเน่าเนี่ย Red Eye โผล่มาเยอะเกินนะครับรีมูฟเอไอแล้วเอา Red Eye เข้ามาอีกทีครับผมเอา Red Eye Wyvern ออกและดึง Red Eye เข้ามาอีกรอบนึง อ่าฝ่ายตรงข้ามตีเข้ามานะครับ จั่วขึ้นมานะครับ อันนี้เผลอไม่มีอะไร <laughs> จั่วขึ้นมาครับ ตีต่ออีกทีนะครับ นี่ขนาดมือเน่านะเพราะเรายังเปิดเกมได้ดีเลยนะครับ ตัวเลยจ้าซิงโคครับผมก็ต่อเลยครับ combo จังวอริเออร์ จังวอริเออร์เรียกสตาร์ดัสสตาร์ดัสเรียกฟอร์มูล่าฟอร์มูล่าเรียกชูติ้งสตาร์ดากอนครับ แล้วก็เปิด top deck ครับห้าใบนะครับ อ่าตีได้สองทีครับ แล้วก็ดึงครับผมเอาจังวอริเออร์เอามาสวมต่อสามารถ cancel target ได้สามครั้งนะครับ และเช่นเดียวกันครับผมก็ถือว่าเป็น combo ที่เล่นง่ายนะครับ อ่าประมาณนี้เลยนะครับ อ่าเจอบูอายครับ อ่าเริ่มต้นนะครับผมทิ้ง Buster Mode ครับ อ่าเอา Buster Mode ขึ้นมือนะฟีด Red Eye Fusion ครับ อ่าเราเริ่มต้นมือก่อนไงผมก็เลยไม่อยากใช้การ์ดนะครับผมเก็บ combo ไว้เก็บ combo ไว้นะครับฝ่ายตรงข้ามครับผมเรียกบูอายลงมาตีครับโดนนะครับ จั่วการ์ดขึ้นมาครับลงไปนะครับ แปะครับผมทำการอัญเชิญครับผมสตาร์ดัสเรียกฟอร์มูล่านะครับ ฝ่ายตรงข้ามจั่วการ์ดเหรอโอเคนะครับ อ่า แล้วก็เปิด top deck ครับ หนึ่งใบครับ สองใบครับ เปิดได้สองใบนะครับ และฝ่ายตรงข้ามก็ยอมแพ้ไปทันทีนะครับ อ่าโอเคครับ รับประกันความเล่นง่ายนะครับผมกับเพชรที่ล็อกตายตัวว่า สี่พันห้าร้อย เพชรแน่นอนไม่มีเกินกว่านี้นะครับ สี่พันห้าร้อย เพชรนะใครที่กำลังปั้น ไอ ดี ใหม่กำลังคิดว่าจะจัด deck อะไรก็เอา deck นี้ไปลองได้เลยนะครับรับประกันได้เลยว่าช่วยได้เยอะเลย อ่าทิ้งครับผม search ขึ้นมือนะครับ อ่าลงมาผม Buster Mode ครับ อัญเชิญครับ เรียก Stardust เข้ามานะครับผม และเช่นเดียวกันนะครับผมผมก็เตรียม Formula ไว้นะครับ อันนี้ก็คือใช้ในส่วนของ Dark Cavalier นะใครจะเล่นในส่วนของ Dark Cavalier ก็ได้นะแต่เอาเป็น Stardust กับ Red Eye เล่นง่ายกว่าครับ อ่าฝ่ายตรงข้ามก็พยายามจะทำนะครับผมผมก็ synchro หนีไปเลยแล้วกันหมดเรื่องนะครับ อ่าตีเข้ามาโดนครับ คือมันขี้เกียจรอนะมันยุ่งยากมันลำเยอะ อ่าโอเคครับเอา Red Eye มาครับ ตีเข้าไปนะครับดึงการ์ดมาสวมต่อหวดอีกทีนึง ตีมานะครับ อ่ายอมตายครับผมเพื่อให้ดึงหน้าได้อ่าแล้วก็เอาจังคาวเทเข้ามานะครับ จั่วมาครับผมทันเชยครับผม เรียกจังเบอร์สเกอร์เข้ามาครับ หวดซ้ำเลยครับบักเข้าไปจบ อ่านะครับมันเป็น deck ที่เล่นง่ายแน่นอนนะในส่วนของการจัดนะครับ อ่ารวมถึง combo หลายๆอย่างครับผมก็เอาไปลองเล่นดูได้นะครับมาดูกันนะครับว่าใส่การ์ด deck อะไรบ้างนะครับอย่างแรกครับผม ตัวของ Quick Draw ครับผมก็มาจาก Star Deck ครับผมของ Stardust นะครับมาจาก Deck Stardust เลยนะ Red Eye นะครับผมก็มาจาก Return of Red Eye นะครับ เอาจริงก็แค่เปิด Starter ที่ผมบอกไปทั้งหมดห้ากล่องอ่ะก็ deck สมบูรณ์ละจาซิโคครับผมก็มาจาก deck Stardust นะครับ ตัวของ Keeper Dragon ครับผมอยู่ในชุดของ Master of Chaos นะครับ จากคาวเทสนะครับผมก็อยู่ในชุดของ Deck Stardust นะครับ อ่าแล้วก็ monster ครับผมอยู่ใน Buster Mode ครับผมอยู่ใน deck ของ Red Eye นะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะอยู่ใน deck ของ Red Eye นะครับ ถัดมาครับผมพวก Junk พวกนี้นะพวก Junk พวกนี้ไปหาใส่ตรงไหนก็ได้ไม่ได้เอามาจาก starter ก็ได้นะครับเอาเป็นเน้นในส่วนของ tuner เป็นหลักนะครับผมพยายามเน้น Junk การ์ดที่เป็นการ์ดที่เขียนว่า Junk เนี่ยโดยเป็น tuner เป็นหลักนะไปใบไหนก็ได้นะครับตรงส่วนนี้นะ อ่าแล้วก็เนออสครับผมอันนี้ก็มาจากจูไดนะครับผมก็ drop มาอยู่แล้วล่ะนะ Red Eye ครับผมก็มาจากโจโนะนะครับ Red Eye Fusion นะครับผมก็มาจาก starter ของ Red Eye Fusion ครับ Neos Fusion ครับผมมาจาก starter ของ Neos Fusion ครับ Red Eye Incense ครับผม อันนี้เป็นการ์ดแลกเอานะครับผมเป็นการ์ดแบบ เอส อาร์ นะ สามารถใช้ตั๋วแลกเอาได้เลยครับผม และก็การ์ดสุดท้ายครับผม Assault Mode ครับผมหรือ Buster Mode นะ มาจาก Starter ของ Red Demon Dragon นะครับ ส่วนการ์ดนะครับผมที่เหลือ Neos Fusion ครับผมมาจาก Starter Neos Fusion ครับ Red Eye Fusion นะครับผมมาจาก Starter Red Eye Fusion ครับ Shooting Star แจกฟรี Stardust แจกฟรี Junk Berserker ความจริงเป็นการ์ดอะไรก็ได้นะ ที่ขอแค่เป็น Junk ก็พอนะครับผมแต่ก็อันนี้ก็ drop มาจากยูเซก็ไปสามารถฟาร์มได้นะครับ หรือจะใช้ตั๋วการ์ดแลกเอาอันนี้ก็แล้วแต่นะ Junk Warrior ครับผมก็เช่นเดียวกันนะครับผมก็เป็นการ์ดที่ drop จากยูเซแล้วก็มาจาก starter เช่นเดียวกันนะครับ ต้องระวังด้วยนะมันมี starter สองอันนะครับผมที่เป็นของยูเซนะพยายามซื้อ starter ของ Stardust นะครับ อ่ะหลักๆก็มีเพียงเท่านี้ครับผมในการที่จะจัด deck นี้ครับผมรับประกันความสนุกได้เลยนะครับ น่าจะเป็นอะไรที่ขำดีนะ เอาไปลองจัดดูนะครับ วันนี้ผม HotspringCat ก็ขอตัวลาเพียงแค่นี้ครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ